ลาบ โอเพีย ข้าวเหนียว นี่ผักกินผักได้หรอ ผักอร่อย เออไม่ได้เห็น ป้ามันเห็นพี่อย่างเดียวเฉย เออ มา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 พี่น้องสวัสดีครับ อ้าวลืมปิด น้ำจิ้ม ขวดน้ำจิ้มอยู่ไหน โอเค
มันก็เห็นกูแม้แต่นิดเดียว
เออมันไม่ได้เห็น
ถึงกูนั่งกันนี้มันเป็นเลยนะ
อะไรแม่สั่งดอกกุหลาบเหรอ ขมนั่น ลาบดิบ อืม เจ็บปาก กินไม่ค่อยอร่อย อืม อร่อยมาก อร่อยอร่อย ชิมดิ
ถ่ายคลิปแต่เราเทแล้ววางนี้
อืม
ถ่ายคลิปเทแล้ววางทิ้งเลย
เออเออ
มีความขี้เกียจเลย
ก้อยก้อย
ไม่แต่งหรอก
อืม อืม อ๋อนี่ก็ตับเหรอ อืม
ช้อนตัวเองก็เอามาคนละอัน
นี่ โอ้เพียเต็ม
ทำไมให้ตับเยอะจัง
อืม ก้อยตับใช่ไหมคิดว่าสั่งก้อยตับ โอ้เพียโอ้ แซ่บ อืม
อืม
ฮะ เอาชุมแพบ่น่ะ
เนี่ย บอ
สิเข้าบ่
บ่รู้เป็นหยัง
ให้ซื้อเตยมานำให้นำแหน่ของยาเตยมีอยู่คันเขาว่าสิให้เอากุหลาบนำมัน
ก็บ่ได้ไปหาแม่คือเก่า
เอาแล้วบ่กวงหนูสิบ่มาเอานำแม่ติ
หนูสิได้เข้างานแล้วจนเวลาจักโมงแล้วตอนเนี้ย
เอ็มจะผ่านเดี๋ยวไปซื้อให้
มันจะผ่านไปทำอะไรทางนู้น
อ๋อ โอเค
เอาไปไฟแดงนำก็ได้อย่าว่าซื้อมาพี่เอ็มกันซื้อมาให้แม่มัน สิไปชุมแพตอนใดเอ็ม
ประกอบดอกไม้เสร็จไปละ
กุหลาบกับ ฮะ
ประกอบดอกไม้เสร็จไปละ
อันนั้นนั่นอีแต่มันมีอยู่ขอมันไปหาดอกมึงสิขี่ไปเอากุหลาบ
กุหลาบห้าดอก
เออ มึงสิไปอยู่ติ มีมอไซค์
เบิ่งก่อน
กำลังห้อยวงกลมอยู่
เมื่อกี้บอกจะไปตอนนี้บอกดู
บ่มีมอไซค์
ได้เออมีอยู่ใบเตยเอ็มอยู่โอเคเดี๋ยวไปซื้อให้
ก่อน
อันเอากุหลาบน้ำเติ้ลไม้น้ำเด้อ
ครับครับ
หาดอก
รำคาญปัญญาอ่อนนะมึงอะ
เออ ครับ โอ้ให้ตับเยอะจัง ไม่ค่อยกินตับแล้วเนี่ย อืม
เมื่อกี้บอกจะไปห้อยเดี๋ยวดูก่อน
อืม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 
ไม่ผ่าน
ไม่ชอบกินตับหรอ ใจเย็นนะครับ เนาะกินหมดเลย ไม่เละ
ไม่แช่ตู้เย็นไว้
อืม
เปิดถุงแช่ตู้เย็นไว้อุ่น เออ
กินตับ บาย